สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ EPA Podcast รายการดีๆ ที่จะนำเสนอเรื่องเล่าคุณธรรม The Moral Diary วันนี้ศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริต จะมาแนะนำศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและการต่อต้านการทุจริต ศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและการต่อต้านการทุจริตเนี่ยเป็นหน่วยงานขึ้นตรงต่อท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน โดยเรามีรองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนที่ได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน เป็นหัวหน้าศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริต โดยแบ่งโครงสร้างภายในเนี่ยออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ จะรับผิดชอบงานทางด้านการจัดทำข้อมูล ข้อเสนอแนะ มาตรการ แนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริต การติดตามและประเมินผล ประเมินคุณธรรมความโปร่งใส และแผนบริหารความเสี่ยงทางทุจริต ในส่วนของกลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มส่งเสริมและคุ้มครองจริยธรรม จะรับผิดชอบงานคุ้มครองจริยธรรม ตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน แผนแม่บทการส่งเสริมคุณธรรม งานส่งเสริมให้บุคลากร ประพฤติปฏิบัติตามหลักคุณธรรม จริยธรรม การคัดเลือกและเชิดชูเกียรติ และเราจะเป็นฝ่ายเลขานุการในคณะกรรมการจริยธรรมประจำกรมกิจการเด็กและเยาวชน นอกจากนี้ ศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริตเนี่ยยังรับผิดชอบในเรื่องของข้อร้องเรียนเรื่องการทุจริตและประพฤติมิชอบ การฝ่าฝืนจริยธรรม หรือกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ซึ่งในวันนี้จะขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน ท่านสามารถติดตามได้ในตอนต่อๆไป และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่เกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม และการป้องกันการทุจริตได้ที่ Facebook ศูนย์ส่งเสริมจริยธรรม และต่อต้านการทุจริต หรือเว็บไซต์ของศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและการต่อต้านการทุจริตสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ